สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม DAFFY FF นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลุกนั่งยิงหัวนะครับ ขั้นแรกก็คือกดนั่งบวก สโคป พร้อมกันนะครับ ขั้นสองก็คือกดลุกยิงเลยนะครับ สูตรนี้ก็มีโอกาสหัว เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับผม นี่นะครับก็จะเข้าหัวประมาณนี้นะครับ แบบนี้มันก็ชุบกันนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ลีลา
First blood. Double kill.
โอเคครับ มาฝึกตรงนี้นะครับ ขั้นแรกก็ นั่งบวกสโคปพร้อมกันแล้วก็ลุกยิงนะครับอ๋อไม่ติด
First blood.
มามาสอนใหม่ นั่งบวกสโคปพร้อมกัน แล้วก็ลุกยิงนะครับ โอเคเข้านะครับ แมตช์นี้ผมแพ้เพราะว่า ผมติดเล่นไปหน่อยนะครับ ผมขอยังไม่สอนนะครับ มันตึงเกิน ผมขอฆ่ามันให้ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสอนแมตช์หน้านะครับผม
First kill.
โอเคครับ เรามาฝึกกันตรงต้นมะพร้าวนะครับ สมมุติว่าต้นมะพร้าวนี้เป็นคนนะครับ ก็กดนั่งบวกสโคปพร้อมกันนะครับ แล้วก็ ลุกยิงได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมมายิงคนให้ดูนะครับผม ขอเงียบก่อนนะครับ ขอใช้สมาธิเล่นก่อนครับ
First blood. Triple kill.
มาครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูตัวข้างหน้านะครับผม โอ้ยยิงไม่ติดขอโทษด้วยนะครับ ไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ
Double kill.
โอเคครับ คลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ